ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปสั้นๆอีกแล้วนะครับ โดยที่วันนี้นะครับผมได้นำเหรียญตรงหน้ามาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ เหรียญนี้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เนี่ยนะครับเป็นเหรียญเอ่อเอเชียนเกมนะครับครั้งที่แปดนะครับเป็นเหรียญวาระเนาะเอเชียนเกมครั้งที่แปดที่จัดที่ประเทศไทยนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดนะครับเหรียญราคาหนึ่งบาท แน่นอนว่าก่อนที่เราจะไปดูกันว่าเหรียญนี้พิเศษยังไงนะครับ ก็เอาข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมดูก่อนดีกว่านะครับ ช่องเราเนี่ยเป็นช่องที่จะต้องยืนยันด้วยข้อมูลอยู่แล้วนะครับ เราจะไม่พูดมั่วๆนะ อ่า นี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ ตามคู่มือแล้วนะครับ เป็นเหรียญการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่แปดนะครับ เอ่อ พศสองห้าสองหนึ่ง เหมือนกันเลยเนาะ น้ำหนัก เจ็ด กรัม ผลิต ห้า ล้าน ซึ่งผลิตเยอะมาก ห้า ล้านนี่ถือว่าเยอะมากนะครับ ราคาสภาพ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านใช้สวยวิ่งวิ่งเหมือนรูปเนี้ยนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ แปดสิบ บาทไม่เกินนั้น แต่ราคาประเมินเนี่ยต้องเอาไปหารสองก่อนนะครับ สำหรับเหรียญที่ไม่ใช่ตัวติดเนาะ ก็จะเหลือประมาณ สี่สิบ บาทไม่เกินนั้นนะ ในวงการขายจริงอาจจะไม่ถึง สามสิบ ด้วยซ้ำนะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้ผู้ชมท่านผู้ชมรับทราบข้อมูลเหรียญนี้ไว้ แต่เหรียญเนี่ยไม่ใช่ สามสิบ บาท ไม่ใช่ สี่สิบ บาทครับ ราคาเป็นพันนะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูว่าทำไมเหรียญตลับนี้ถึงมีราคาพุ่งไปเป็นพันบาทเนาะ สาเหตุที่ราคาพุ่งเป็นพันบาทก็คืออย่างนี้ครับ ต้องเท้าความนิดนึงก่อน ตามปกตินะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ เหรียญหมุนเวียนเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ อย่างเหรียญห้าบาท เหรียญหนึ่งบาทเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่าวัดหรืออะไรชี้ขึ้นเนี่ยนะครับ หรือตราแผ่นดินชี้ขึ้นเนี่ย แล้วท่านผู้ชมหมุนแบบเนี้ยนะครับ พระเศียรของราชของพระมหากษัตริย์จะชี้ลงนะ อย่างนี้คือเหรียญหมุนเวียนจะต้องเป็นแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นเหรียญวาระนะครับ เหรียญวาระเนี่ย เดี๋ยวยกตัวอย่างเหรียญไหนดี อ่า เอาเหรียญนี้ก็ได้ เหรียญวาระไม่ว่าจะเหรียญไหนนะครับ เนี่ย ถ้าตรามันชี้ขึ้นนะครับ เวลาหมุนเนี่ยพระเศียรก็จะชี้ขึ้นด้วย นี่คือปกติของเหรียญวาระนะ โอเคไหมครับ ตรงนี้เนาะ แต่ทีเนี้ยในเหรียญวาระต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะมีบางวาระที่โอเคนะว่าถ้าเกิดสมมติตราชี้ขึ้นเนี่ยพระเศียรก็ชี้ลงเป็นปกติก็มีเหมือนกันนะ อันนี้มีข้อยกเว้นบางวาระนะครับ ซึ่งต้องไปศึกษากันเอาเองนะครับ ว่าวาระไหนมีอยู่ สามสี่ วาระมึงผมจำไม่ได้ละ แต่เหรียญเนี่ยนะครับ มาที่เหรียญนี้แล้วนะ เหรียญเนี่ยแปลกตรงที่ว่าเห็นไหมครับว่าพระเศียรของเอ่อพระมหากษัตริย์รเก้ากับราชองค์ราชินีพระพันปีหลวงนะครับ ชี้ขึ้นนะ พอหมุนปุ๊บเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับว่าตราไม่ชี้ขึ้นหรือไม่ชี้ลงนะ ไปขวางเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า rotated die ก็คือว่ามีการวางแม่ตราผิดปกติไปนะครับ ก็เลยทำให้เกิดเหรียญปั๊มแปลกออกมาแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลับเกรดของบริษัท เอ็น จี ซี นะต่างประเทศก็จะปั๊มมาว่านะติดป้ายมาว่า rotated dies dies ก็คือแม่ตราแม่ตราขยื่นนั่นเองเนาะ เนาะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเหรียญพระเศียรขวางนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นราคามันก็เลยพุ่งไปเป็นพันบาทนะ แม้ว่ามันจะเป็น details clean ก็ตามนะครับ เพราะเหรียญเนี้ยถูกล้างมาแล้วนะครับ ผิวมันไม่ใช่ผิวเดิมละ มันถูกล้างมาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านผู้ชมรับทราบไว้นะครับว่าเหรียญพวกนี้มันก็ไม่ใช่หาง่ายๆเนาะราคามันก็แพงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยิ่งเวลาเอาไปส่งเกรดแล้วเนี่ยลงตลับมาแล้วก็ต้องเสียค่ากรงค่าเกรดอีกนะ เก็บเหรียญให้ได้อยู่ในสภาพที่ดีไปนานๆเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะขายไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อาจจะขายก็ได้นะครับ โอเคนั้นถ้ามาบอกท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สองถึงสาม นาทีให้ท่านผู้ชมรับทราบข้อมูลไว้ว่าเพราะเหตุใดมันถึงแพง เนาะ โอเค ถ้างั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่รับชมครับ สวัสดีครับ